แต่คลิปหนึ่งก็ยังดีมันได้อยู่แล้ว
โอ้ ยผุดโพอีหลีพูดา โอ้นน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
<laughs> แนมขึ้นไปจนตกใจ
จนแนมจนว่าข้อเคล็ดข้อแงนแนมเห็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าสะอ่อนซ่อนสาดนำบ่น่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยให้เพิ่นเน่าถิ่มไปฟังหนึ่งเนาะ
อือเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ปีนี้เจ้าบ่ได้เน่า
เป็นตับเป็นตับอยู่พุ่นน่ะ
ฟังนี่ก็มีได้ใหญ่ให้เราเบิ่งนำแหน่
สุดยอดเลย พวกเจ้าเบิ่งพอหอมปากหอมคอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะป๊าดติโต โอ้ย มาดามเจ้าก็จะแม่นตาเดียวแล้วให้ สูงไปแล้วเจ้าก็แงจนข้อเคล็ดขึ้นไปเบิ่งเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
แหงนแหงนขึ้นไปเบิ่งจนคอเคล็ด
โอ้ยเป็นสันเป็นสัน
มันก็เป็นตาแหงนอยู่
จังสี่ขอยอมข้อเคล็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ซาบลาบอยู่เนาะ
ป๊าดติโต ความสวยความงามของเพิ่น สุดยอดอีหลี งามเนาะ สวรรค์อีหลี นะ เป็นสันเป็นสันอยู่
สุดยอดเลย
เบิดคำสิเว้า พุ่นน่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาตะลึงความสวยงามของเห็ดนางรมขอนนี่น้ำเอื่อยน้องเด้อจ้ะเด้อ
ขอนี่น้ำกัน
เอื่อย เอื่อยก็ตะลึงน้องก็ตะลึง ต่างคนต่างตะลึง
เบิ่งแน่นี่
สาบลาบอยู่หมู่เจ้า
มันเกิดอยู่ข้างในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้โห งามคักงามแนวอุ้ยพี่น้องพี่น้องเจ้าเบิ่ง ยายจอย
สุดยอดเลยอึ้ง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 
คุณนะ
อึ้งน้ำชอเฮ็ดเบิ่งแน่
พุ่นพุ่นพุ่นบ่ได้มีซ้ำนี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งเห็นบ่ ลาบลาบอยู่ โอ้บักโหบักแตง นี่มันบักแตง ฟังนั่นอีก
งามอีหลี
อุ้ยงาม
เบิดคำสิเว้า
เพีย
เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่เนาะ
แม่นนี่ห้อยไอ้หยองเพิ่นมาเก็บ
อืม
มื้อนั้นนี่ห้อยเพิ่นเก็บ
เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องอันใหม่เนี่ยมันเป็นตะเกิดเด้
บ่
จังไดจังพากันมาลักเกิดจังซี่
จังไดจังพากันมาเกิดเนาะ
เอ้ยเบิ่งแหน่
เป็นสันๆอยู่พี่น้องงามคักงามแหน่ ข่อยกับเจ้าเนี่ยซอยกันเนาะเฮาหาวิธีมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยกัน บ่ เดี๋ยวสิยกโต๊ะอันนี้มาให้น้องปีนเอามื้อนี้งามๆนี่
เจ้าก็ บอก ก็สิบ่ปีนนำกันบ่เฮา
นี่
ซอยกันเก็บนั่นแหละ
โอ้ยเจ้าน่ะมาปีนโลดนะพุ่นน่ะ
เต็มขอนอยู่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเบิ่ง
<laughs> พาพวกเจ้าแงจนคอเคล็ดแล้วมื้อนี้ บ่ให้แงได้จังได๋เบิ่งเฮ็ดแหน่
มาชมความงามมามาชมความงามของเห็ดนำกัน
สุดยอดเลย
ก่อนสิพาเก็บ ชมแล้วก็เก็บนะจ๊ะเนาะ
ส้มแล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ส้มส้มแล้วก็ลูบก็ค้ำ
เอาเอาเอาอันโต
เหงือโตตัวนี้แหละเนาะ สุดยอดอีหลี
งามเนาะสับลาบอยู่จ้ะ
เบิ่งแหน่ เป็นตับเป็นตับอยู่ คักอีหลี
งามงามคักงามแน่ บ่ได้ <laughs> บ่ได้แล้ว
ฮะบ่ได้แล้ว
เขามานั่งแล้วเขาซอยเอา <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวมาจีบกัน
ฮะ อีหยังวะ ผู้บ่าวผู้สาว เฮายกตัวนี้มาก็ได้ ยกยกตัวนี้มาใกล้ๆนี่ พุ่นน่ะสุดยอดเลย
หนักซอยเอานั่นละ
ฮะ
ซอยเอา กล้องซอยเอา
<laughs> ต่อยเอาพะน่ะ